I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
All day, all night, party till the sunrise. Now don't stop till you have lived your life, oh, lived your life for real.
Uptown, funk you up. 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 Uh, I said, Uptown, funk you up. Uptown, funk you up.
I'm back at you again. Radio station W G A P. Now on all you gappers. And you.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm
Talk dirty to me. You talk dirty to me. Talk dirty to me.
การก๊อปปี้ครับมีกันอยู่ทุกวงการ วงการเพลงเองก็มีนะครับ แต่ว่าคำถามที่สำคัญก็คืออะไรคือก๊อปดีกว่า แค่ไหนคือก๊อป ก๊อปคือแค่ไหน มันฟังดูเป็นอะไรที่นามธรรมมากๆเลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเพลงนี้ก๊อปเพลงนี้ หรือว่าแค่เพลงนี้มันดันไปเป็นแนวเพลงเดียวกันกับเพลงนี้ มันเลยฟังดูเหมือนกัน เฮ้ยพี่พี่ก๊อปผมอะผมทำเพลงฮิปฮอปมาก่อนพี่อีก แล้วมันเหมือนกันที่ไหนอะคอร์ดก็ไม่ใช่ ความเร็วก็ไม่ใช่ ไม่มีอะไรใช่สักอย่างเลย ไม่รู้อะพี่ก๊อปผม อืม อะไรของมึงเนี่ย เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในวงการเพลงครับ คือการใช้ samples นิยามของการใช้ samples นะครับ คือเสียงหรือเพลงที่มีอยู่แล้ว เราสามารถเอามาเฉพาะส่วนเพื่อที่จะเอาไปทำเพลงใหม่ต่อๆไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะของเพลง เมโลดี้ของเพลง sound effect ต่างๆ ที่ใช้ พวกนี้เราสามารถจะเอามาเป็น samples แล้วทำเพลงต่อยอดไปจากนั้นได้เลยนะฮะ นี่คือตัวอย่างของการใช้ samples ครับ
도착한 이 place. Watch my step. 날 신호를 따라 five, four, three, two, one. 무거운 모험 가까이서 Take up with me, with me, let's go. 한 걸음만 뛰어갈수록 내 맘.
Just hold it, baby.
Percocet, yeah.
Miley Percocet, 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 yeah. Miley Percocet, Percocet, rep the set, yeah. Gotta rep the set, gang, gang. Chase a chick, chase. Never chase a bitch, chase no bitch. Mask on, fuck it.
มันมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่นะครับ ก็คือการใช้ royalty free loop จาก Splice นะ Splice เป็นเว็บไซต์ที่เขาให้บริการเกี่ยวกับ loop เนี่ยเขาก็จะมี list ให้นะเต็มเลยเป็น library เสียง เป็น library เสียงขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะช้อปปิ้งได้เลยว่าคุณชอบเสียงไหน ถ้าเกิดคุณชอบปุ๊บ คุณก็กดซื้อ แล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ใน library ของคุณ แล้วคุณก็สามารถเอา loop นั้นไปทำเพลงได้นะครับ ประเด็นก็คือมันสามารถเอา loop นั้นไปทำเพลงได้ แล้วก็เปิดสร้างรายได้ได้ ตอนนี้ครับเขาแบ่งออกเป็น สอง ฝ่ายนะครับ ก็คือฝ่ายที่เห็นด้วยกับการใช้ samples กับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้ samples นะครับ การใช้ samples แบบ royalty free เนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ผิดกฎหมาย แต่มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า producer jail นะครับ producer jail ก็คือแปลตรงตัวก็คือคุกของ producer นะครับ มันเป็นการเรียกร้องบางอย่างของ producer ว่า เอ้ย คุณไม่ได้ทำเสียงนี้เองนี่หว่า คุณเอาไอเดียของคนอื่นมาใช้นี่หว่า อันนี้คือข้อโต้แย้งของเขานะครับ แต่ข้อที่เขาตอบกลับกลุ่มคนที่เห็นด้วยเนี่ยเขาตอบกลับก็คือทำไมอ่ะ มันก็ royalty free เขาทำมาให้ใช้แบบนี้นี่ เขาทำมาให้ใช้สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ แล้วก็อีกอย่างการเป็นหน้าที่โปรดิวเซอร์เนี่ยมันคือการดูภาพรวมของงานผลิตทั้งหมดนะครับ มันไม่ใช่หน้าที่ของ arranger arranger ก็คือคนที่เรียบเรียงดนตรี อันนั้นจะเป็นคนที่สร้าง loop หรือว่าเขาอาจจะไปจ้างมือกีตาร์เก่งๆ หรือว่ามือเบสเก่งๆ มาอัดให้ก็ได้นะฮะอ่าเนี่ยคำถามก็คือสมมุติว่าผมมีมือกีตาร์ชั้นเยี่ยมเลย นั่งอยู่ตรงเนี้ยอัดให้ผมนะครับ มาอัดเพลงให้ผม มันต่างอะไรกับการที่ผมไปอยู่ใน Splice แล้วผมก็หา loop ดีๆ สักอันหนึ่ง มันได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะ เออ มันได้ผลลัพธ์เหมือนกัน ในขณะที่ผมจ่ายแค่เดือนละ เจ็ดแปด เหรียญใน Splice นะครับ แต่ผมไปจ้างมือกีตาร์ท่านหนึ่งผมต้องใช้เงินหลักพัน เขาก็จะเถียงกันไปกันมาอย่างนี้นะครับ ก็จะบอกว่า แต่ว่าคุณไม่ได้ก่อให้เกิดความสร้างสรรค์ใหม่ ถ้าเกิดคุณฟังเพลงนี้ คุณไปฟังเพลงก่อนหน้านั้นก็ได้ นั่นหมายความว่าไอ้ sample เดียวกันใน Splice เนี่ย มันมีคนเอาไปใช้ทำเพลงแล้วนะครับ ยกตัวอย่างอ่ายกตัวอย่างง่ายๆเลย เพลงของผมก็ได้
Right now, go so sad, so I sipping on the lean, yeah, sitting on the sofa, smoking cigarettes. สมองก็เริ่มจะงงไง so I gotta clean up. I gotta clean up, washing on the
Crying every night, cause I'm not with you, cause you fucking lies.
Your fucking mind games, calling me crying. What the fuck is wrong with you? What the fuck is wrong with me? Picking up the call again.
เรียบร้อยครับ ผมโปรดิวเซอร์เจลเรียบร้อย โดนด่าเละครับ <laughs> ก็ไม่ได้เละขนาดนั้นนะ เออ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ มันอยู่ที่ว่าใครใช้ loop นั้นหรือเปล่า นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าผม เอ่อพูดถึงโปรดิวเซอร์ชื่อดังของอเมริกา Metro Boomin Metro Boomin ละกันนะฮะ ใช้ loop Splice กับ คนอีกคนนึงเป็นโปรดิวเซอร์ที่เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มทำเพลงนะฮะ ใช้ loop Splice ใช้ loop เดียวกันนะ คำถามคือคุณว่าใครโดนด่า คุณเข้าใจปะคุณเข้าใจปะว่า สุดท้ายนี้มันอาจจะอยู่ที่ตัวบุคคลก็ได้ว่า คนรู้ว่า Metro Boomin เนี่ย ถ้าเกิดเขาทำ loop จริงๆเองเนี่ย เขาก็ทำได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโปรดิวเซอร์ที่เพิ่งหัด แล้วเอา loop มาใช้เนี่ย มันเหมือนเขาก็จะมีข้อโต้แย้งที่แบบว่าคุณไม่คู่ควร อะไรประมาณนี้เออผมทำ research มานะ อันนี้มันอาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ใครใช้หรือเปล่านะ อ่าอ่าอ่าข้อข้อนี้ข้อนี้เด็ดข้อนี้เด็ด อย่าลืมสิว่า drum kit นะครับ หรือว่า one shot ต่างๆ มันก็คือ samples เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณแน่จริงเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้ใช้ sample จริงๆ เนี่ย คุณก็ไปใช้ Roland ที อาร์ แปดศูนย์แปด มาคู่กับ Compressor ทู เอ แล้วก็ตบ Master Neve สักตัวหนึ่ง อ่ะ <laughs> แล้วคุณก็เทียบเสียงที่คุณได้นะ เหมือนกับเสียงที่คุณเอามาจาก Splice เลย เท่ไหมเท่ไหมเห็นความต่างไหมอันนี้มันเป็น argument ของแบบเหมือนอนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยมเลยนะ เหมือนกับคนที่อนาล็อกมากๆ กับคนที่ดิจิตอลมากๆมาเจอกันนะฮะ อันนี้ก็คือข้อโต้แย้งของพวกเขานะ มันถึงขนาดมีเว็บไซต์ที่เอามาบอกเรื่องนี้เลยนะว่าใครเอา sample มาจากเพลงไหนและโปรดิวเซอร์ชื่ออะไรนะครับ มันก็จะมีเรื่องของโปรดิวเซอร์ jail กันในนั้นนะ สุดท้ายนี้นะครับ มันก็ทำให้เราคิดว่าการใช้ sample ที่ถูกต้องเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนนะครับ การที่เราเอา sample มา flip ให้ต่างจากต้นฉบับเพื่อไม่ให้โดน copyright คำถามคือแค่ไหนคือแตกต่าง แค่ไหนที่เราเรียกว่า creative นะครับ การใช้ sample ดีๆเนี่ยมันต่างอะไรจากการที่เราจ้างนักดนตรีดีๆ มาสักคนหนึ่งนะครับ เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนระหว่างถูกกับผิด นะ อันนี้ก็คือคำถามของคลิปนี้นะฮะ อย่างปลายปีที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการจัดการแข่งขัน ที บี ซี ที ถ้าเกิดใครจำได้เป็นการประกวด Beat Trap นะ ซึ่งผมได้ใส่ไว้ในกติกาว่าห้ามใช้ loop นะครับ ก็มีคน ดี เอ็ม เข้ามาเต็มเลยว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่ การห้ามใช้ loop เนี่ย ผมก็แปลง่ายๆว่ามันคือการที่เราห้ามใช้ loop สำเร็จรูปจาก Splice มาเลยนะครับผม การเอามา flip เนี่ยต้อง flip ให้ไม่โดน Producer Jail ที่ไม่อยากให้โดน Producer Jail เพราะว่าอันดับแรกเลยมันไม่ดีต่อเครดิตของคุณเอง คุณจะได้ตราหน้าว่าเป็นโปรดิวเซอร์ที่เอา loop มา แล้วก็ชนะมันดูไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะครับในความคิดผมนะ แล้วก็อันดับที่สองนะครับมันไม่ให้เกียรติกับคนที่เขาทำเองทั้งหมดนะครับ คนที่เขาทำเองตั้งแต่แบบนวดนวดเส้นนึกออกไหมนวดเส้นทำก๋วยเตี๋ยวนวดเส้นเองอะไรเงี้ยเลือกวัตถุดิบต่างๆนะครับทำด้วยตัวเองทั้งหมด คุณมาถึงคุณเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโยนใส่หม้อจบ อย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ให้เกียรติกับเขาอะนะ แต่ถ้าถามว่าการใช้งานจริง การทำงานจริงๆ ในโลกความเป็นจริง เพลงที่ติดชาร์ตอยู่ทุกวันนี้ใช้ sample ไหม ยับยับครับ ไม่มีเพลงไหนที่ไม่ใช้อ่าผมพูดเลย ไม่มีเพลงไหนที่ไม่ใช้นะ มันจะต้อง sample ในรูปแบบไหนรูปแบบหนึ่ง เพลงณปัจจุบันเนี้ยไม่มีเพลงไหนที่ไม่ใช้ sample แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ คุณคิดว่ายังไงล่ะ Producer Jail เป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด แล้วก็แค่ไหนที่เรียกว่า Creative หรือแค่ไหนที่เรียกว่า Copy นะครับ อันนี้คือคำถามของวันนี้ ไม่ได้เป็นข้อสรุปนะ แต่ผมอยากให้แบบ มาถกเถียงกันเรื่องนี้ เพราะว่าเท่าที่ผม research มาเขาก็ยังไม่มีข้อสรุปของเรื่องนี้นะครับ ผมอยากรู้มุมมองของหลายๆ คนว่าเห็นต่อเรื่องนี้ยังไง แล้วก็คำถามก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ เพลงที่เล่นอยู่ตอนนี้ คุณว่าผมใช้ loop หรือผมเล่นเอง ลากันไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ